ปัญหาคนเช่นใด คือ ปากอุจจาระ ปากดอกไม้ และปากน้ำผึ้ง พุทธดำรัสตอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลปากอุจจาระ คือ ผู้กล่าวเท็จ พูดกลับกลอก เมื่อถูกอ้างเป็นพยาน ไม่รู้ก็บอกว่ารู้ เห็นก็ว่าไม่เห็น พูดอันเป็นเท็จ เพราะเห็นแก่ตน แก่คนอื่น หรือเพราะทรัพย์เล็กน้อย ผู้นี้เรียกว่าปากอุจจาระ ส่วนปากดอกไม้ คือผู้กล่าวคำสัตย์ รู้ก็ว่ารู้ ไม่รู้ก็ว่าไม่รู้ เห็นก็ว่าเห็น ไม่เห็นก็ว่าไม่เห็น ไม่กล่าวเท็จ แม้จะมีผลประโยชน์ล่อใจ ผู้นี้เรียกว่าปากดอกไม้ และปากน้ำผึ้ง คือ ผู้ละคำหยาบ พูดแต่ถ้อยคำอ่อนหวาน ไพเราะเสนาะโสต เป็นที่รักจับใจผู้ฟัง เป็นคำพูดของคนมีเมตตา ผู้นี้เรียกว่าปากน้ำผึ้ง สาธุ